สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับ กินส้มบักม่วงน้อยบ้านเฮาครับ หอมๆ เลยครับ นี่ครับบักม่วงน้อยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง บักม่วงน้อยส้มๆ มาครับ พี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งใกล้ ผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว เมืองนอกน้ำนะครับ นี่ครับแจ่ว แจ่วบักม่วงครับพี่น้อง โอ้ย ยอดเลย มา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  เมนูแก้ง่วงครับ อุ้ย พุ้นนะ แจ่วน้ำปลาร้า โอ้ สุดยอดเลยครับ ตาตื่นเลยครับพี่น้อง โอ้ ต้องขอโทษขออภัยเสียงรถรบกวนนี่เด้อครับพี่น้องเอ้ย รถหลายครับ หน้าบ้านบ่าวหรีด เมนูแก้ง่วงครับพี่น้อง แจ่วปลาร้าหอมๆ พุ้นนะ ตอนปลาร้าก็มี เอามา ตอนปลาร้า แจ่วข้นๆ เหนียวๆ นี่ครับ จุเป็นหน่วยก็มีครับนี่ แบบผ่าคือก็มี มาครับ จุเป็นหน่วย บักม่วงจุแจ่วพี่น้อง หายง่วงเลย ตอนปลาร้า ปลาร้าปากกะดี บ้านเฮา หอมๆ อันนี้น้ำแข็งครับ แช่มันเย็นๆ กัดไปนำ กรอบครับ แบบจุแบบหน่วยแซ่บเลย แจ่วขุ่นๆ ข้นๆ เหนียวๆ ลืมเอาช้อนมาซดนำเนาะ เมนูแก้ง่วง เมนูแก้ง่วง จวดจัดคำแรกก็หายง่วงเลยพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ เห็นหน้าบ้านบ่าวหรีดรถหลายหลายครับพี่น้อง ติดกับถนน หอม กัดในบักม่วงนำ ในอ่อนมัน อู้ หอม แต่ละตอนปลาร้า ตอนปลาร้า จวดจัด โอ้ จุเป็นหน่วยเข้าท่า บัดดี้สี่ขา ไอ้หนุ่มหน้าขาว โอ้ ตาตื่นเลยพี่น้อง โอ้ ข้างล่างมีตอนปลาร้า เป็นหน่วยเลย แซ่บๆ มันสด ยางมันหลายครับ มันสด จุเป็นหน่วยคักพี่น้อง โอ้ เผ็ดแจ่วพี่น้อง กินส้มบักม่วงน้อยแก้ง่วง แซ่บครับพี่น้อง คลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้าวาจาใดบ่สุภาพ หรือกินบ่สุภาพ ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวหรีดนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ